บมือนี้เมาพอะกันอีกแล้วกับนางไร่สินไหมสภายสิผ้ามือนีนสีผ้ามากยามมองพี่เนาะกลางม่อไว้แล้วกัสิมายามเองเห็นบอกพี่เนาะปลาซิวมออปลาซิว เต้นบ่าเ้นโตป่าอยู่ว่าปะซิวปะซิว,ว,วนน yeah. มไม่โตห,หน่อยอ่ะเมันหึ่งบมนีรูดหรอูเยอะแยะโทษโค้ดแหละในไลนไลพี่นนอเอ้ยปะซิวบนแอเต็มม่อง จิวมิเติโตแบไมาฟดป่าซอยกันในพีนอกง่ร้าหลายมาทษฟดซิวมิเติกโตบไงเดบงี่พมาฟดซอยกันมาดซอยกันมาดิ จะเฮ็ดหยังดูเกือเจะสิเกีอเฟสเอาสบายดีพ่อเม่พี่นอกแน่สบายดีพ่อเม่ป่าลุงไปไปเกือเอาใครได้บ่มาเมยเขานะอันนี้แมล่ลุกไส้ลุกไส้โก๊ก ลูออกไส้สิเกลเป็ดเอิ่เอไป ជាំ្រើស្រើស្រាបានប់ពិនជាការបស เอาสบายดีหอบคำอีกเนะี่ยสบายดีเหมือนนี้ตอนคำพัดกระยอ <Enter. S 2> เอ็นจูสบายดีพัดกระยอกินเนี<อ>่คำพัดกระยอกินแรก ເພาะກັນຍາມມື້ແລງกสู้ตะหงอຊີ້ນໝູແຈ່ວหวาน ไปผัดจักเหลืออ้าวโซคว่ําปดป่าแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งแม่นี่ดตแตเว้นจนคําจนมื่วมแล้วดยากยมันน้อยบ่ิเนี่ยซิอุเนาะมันน้อย